No. Why? Frog. Oh, yeah. อ๋อนี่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 มีกบ You eat beef, right? Beef. อ๋อ You eat this before? No, beef. I love to eat the fowl. This. อ๋อก็แกกินปะปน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 กันเดี๋ยวเราจะพาไปที่ The Royal Palace กันนะ พาน้องไปไหว้ เปลี่ยนการโดยสารเป็น
นกพิราบเยอะ เอาจริงๆร้อนมากนะ
Hey girl, where are you going?
อ๋อ You know อ๋อ เหมือนเขาประกาศว่าไม่ให้มีการชุมนุมแถวนี้คือไม่ให้อยู่
ทางที่เขานั้นเคย
อะไรประมาณนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราอยากจะข้ามไปฝั่งโน้นแต่ว่าเขาไม่ให้ไป
มีแต่ใจ ที่ การหัวใจ
อะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะแบบให้คน
ในสักที่ที่ผ่านมา
แบบกระจายกันห่างๆกัน
ต้องการ
Ken, you go.
ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณสอบหา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ
Yeah. Oh, they must buy something for bird. Don't need to buy something.
อ๋อ They follow the fruit.
Then like that we cannot go. The way we go fighting for it. I think walk around. Yes. Have some pizza, Italian food. Okay. I like pizza. Yes.
Hey girl, where are you going?
บรรยากาศดีแต่ไม่ร้อนมากนะคะ ส่วนรถก็จะขับกันแบบทุลักทุเลนิดนึง
มีสักคนที่ มีสักทางที่ออกทางที่เขานั้นคุ้นเคย
ยัง
มีแค่ใจที่อาจการหัวใจ ในสักที่ที่ผ่านมา
ให้ product
ไม่รู้
ใช่
ว่ารักอยู่ที่ใด
ถ้าคันหน้าผมอยากรถตุกยัง
ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ
Take away กลับบ้านซะหน่อย No eat just wanna take what
ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นปลาไหล นี่ปลากระเบน
ไม่รู้ที่ ไหนที่คุณสองหา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด
No.
ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ
อ๋อนี่ มีกบ You eat beef, right? Beef. อ๋อ You eat this before?
No, beef. I just eat the fowl, this and this.
อ๋อเขาแก็บกินปะปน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 กัน Walk around first ระยะหนึ่งเพื่อที่จะมาหาที่กินข้าว แล้วก็เพื่อนบอกว่าตรงเนี้ยเขามี ข้างบนดาดฟ้านะ เป็น rooftop แล้วก็เราก็เลยลองมาดูว่าเขาจะให้เข้าไปข้างในหรือเปล่า ไปกัน เขียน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  มันไม่ได้อ่านว่า
เมื่อกี้สั่งคาโบนาร่าไปเพราะว่า อยากกินครีมครีมอ่ะ
Not say a lot in the alcohol. You want one? บรรยากาศดี ลมไม่แรง เย็นเย็น ไม่แรงเลย ขึ้นมาหาเรา เขาบอกว่านานๆมันจะมาทีแต่ไม่รู้มันมาจากไหนด้วย เอ้ยน่ารักด้วยอ่ะ Hello Monkey. We need to carry your bag and your phone. บรรยากาศดีค่ะ ลมไม่แรง โอ้โห ลมไม่แรงเลย ดูของสักที่หนึ่งแต่เขาบอกว่าห้าม ออกไปให้คนอื่นเห็น เพราะฉะนั้นเราจะแอบอยู่ตรงต้นไม้ This one is carbonara. Just now I order. This one is
Thai.
Pad Thai.
Thai, Pad Thai.
Can you open for me?
Yes.
ดึงดึง
And then
ทัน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  ทัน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 เว้ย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  ลมไม่แรงเลย ลมไม่แรงเลยพริกปลิวไปหมดเลย So many. How to can eat finish?
แล้วก็ได้ โอ้ thank you ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเจริญแปลว่าขอบคุณเสียงคล้ายๆจะ คล้ายๆเมืองไทยอยู่ เมืองไทยขอบคุณ แต่ที่นี่ขอบคุณ Nice. So the Taiwan also have the Thai food, right?
Yes.
Delicious.
A little bit
Original Thai.
different.
Different. หมดแล้วสำหรับทริปในวันนี้นะคะ ได้ยินเสียงประกาศนั้นน่าจะเป็นเสียงที่แบบเหมือนเขาประกาศว่าไม่ให้คนชุมนุมกัน แล้วก็ถ้าแบบมีคนชุมนุมกันแบบเกิน3คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาโทรโข่งเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะเขาเรียกว่าแบบ government เขาก็จะแบบด่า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 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ นอกจากเขาจะใช้โทรโข่งยืนประจำจุดแล้วเขาก็จะมีรถแบบนี้นะ เป็นรถเหมือนแบบรถกระจายเสียงของไทยอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจะต้องงดรวมตัวนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็มันก็ยังมีแบบเป็นกระจุกกระจุกมันห้ามยากอะเนาะ แต่ว่าที่นี่จะมีความกระตือรือร้นแบบเกือบ 100%ของการแบบ save เรื่องโควิด-19 แล้วตอนนี้ที่แบบเป็นข่าวก็คือว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวที่มาใหม่เนี่ยมันคือเดลต้าซึ่งมันไปเร็วมาก แล้วก็มันมีแบบเหมือนเอฟเฟกต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเราก็แบบต้องติดตามข่าวด้วย แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเราอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ย ก็สื่อสารกันจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องคนที่นี่ก็ไม่ค่อยจะพูดภาษาอังกฤษด้วย พูดได้แต่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสื่อสารภาษาไทยได้บ้างก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะแบบ อยู่ร่วมกันกับคนเขมรเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Hey girl, where are you going?
ไปเที่ยว ไปด้วยกันไหมคะ
มีสักคนที่อาจจะมีสักทางที่ออกจากทางที่เขานั้นคุ้นเคย มีแค่ใจที่อาจการเข้าใจที่อยู่ในสักที่ที่ผ่านมา ไม่รู้ว่ารักอยู่ที่ใด ไม่รู้ที่ไหนที่คุณจะพบความสุขที่ต้องการ นั่นนะ นั่นนะ